หลังฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะ การเดินทางในช่วงฤดูฝนในพื้นที่บนดอยสูงของอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ก็ยังคงเป็นเรื่องยากลำบากค่ะ ล่าสุดนะคะทางหน่วยสัสดีอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก โดยร้อยตรีวีรชาติสิริสอผู้ช่วยสัสดีอำเภอแม่ระมาดก็ได้ออกพื้นที่ร่วมประชุมสัญจรที่บ้านเลอะทุทะหมู่ที่ 2 ตำบล30,000 อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก โดยมีปลัดอำเภอแม่ระมาดเป็นประธานค่ะ มีผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 3505 เจ้าหน้าที่ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่และตัวแทนชุมชนเข้าร่วมการประชุม โดยหน่วยสัสดีอำเภอแม่ระมาดได้จัดดำเนินการประชาสัมพันธ์ การรับสมัครทหารกองเกินเข้าเป็นทหารกองประจำการ ด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2567 พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกนำหมายเรียกหรือว่าสด35 ไปมอบให้กับผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช 2546 ซึ่งจะต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการในปี 2567 เพื่อเป็นการลดขั้นตอนนะคะในการเดินทางมารับณที่ว่าการอำเภอค่ะ มีผู้มารับหมายเรียกจำนวนทั้งสิ้น 4 คน พร้อมทั้งนำรายชื่อของผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช 2549 ซึ่งต้องมาลงบัญชีทหารไปมอบให้กับผู้นำชุมชนค่ะ เน้นย้ำเป็นรายบุคคลว่าให้มารีบดำเนินการ ทั้งยังได้มีการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่อำเภอใกล้เคียงรวมถึงตลาดนัดประจำอำเภอแม่ระมาด โดยมีผู้สนใจเข้ามาสอบถามรายละเอียดต่างๆด้วย โอกาสนี้นะคะยังได้ร่วมประชุมสัญจรที่บ้านคำหวัน หมู่ที่ 5 ตำบลแม่ตื่น พร้อมประชาสัมพันธ์การรับสมัครทหารกองเกินเข้าเป็นทหารกองประจำการด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2567 และอำนวยความสะดวกนำหมายเรียกสด35 ไปมอบให้กับผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช 2546 ซึ่งจะต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการในปี 2567 เพื่อเป็นการลดขั้นตอนในการเดินทางมารับณที่ว่าการอำเภอค่ะ โดยมีผู้มารับหมายเรียกรวมทั้งสิ้นจำนวน 12 คน ทางนี้ก็ได้นำรายชื่อของผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช 2549 ซึ่งต้องมาลงบัญชีทหารไปมอบให้กับผู้นำชุมชน เน้นย้ำเป็นรายบุคคลเช่นเดียวกันนะคะว่าให้รีบมาดำเนินการ แล้วก็นำถุงยางชีพจากกองทัพบกไปมอบให้กับผู้พิการในพื้นที่ด้วยค่ะ